เดี๋ยวโดนบูลลี่มาแบบว่ามีคอมเมนต์บอกว่า
หมูกลาง
หูกลางตาหัก
อะไรของมึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเบียร์ก็แบบว่านอยแบบว่าทำไม
เออเขาบอกเขานอย
โอ้ เออ ผมไม่ได้รับรู้เรื่องนี้เลยครับแต่ผมก็เห็นว่าเขาเครียดๆนิดหน่อยน่าจะสาเหตุเพราะแบบหลายๆเรื่องเพราะเรื่องงานด้วยอะไรอย่างนี้เพราะแบบเขาเองก็ แบบว่ามีความตั้งใจจะทำเพลงช่วงนี้ครับใช่แล้วแบบว่าเหมือนแบบว่า passion หลายๆอย่างช่วงนี้มันอาจจะแบบว่า confuse เขาอะไรอย่างเงี้ย
แต่เห็นเขาแบบดูเหมือนว่าเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่แบบมั่นใจแต่พอโดนเหมือนโดนบูลลี่หน่อยนึงก็บอกเอ๊ะทำไมถึงนอยอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่า ผมว่า เดี๋ยวผมจะเพิ่มความมั่นใจให้เองเดี๋ยวผมจะเพิ่มความมั่นใจให้เองเพราะว่าจริงๆแล้วเขาสำหรับผมเขาน่ารักที่สุดแล้ว
เออ
ก็คือเราในสายตาเราคือสวย
ใช่ครับ น่ารักครับสวยเขาเอาจริงๆนะผมไม่ได้ชอบเขาแค่เพราะว่าเขาแบบว่าสวยหรือเซ็กซี่มันแบบว่าเขามีทัศนคติที่ดีแม้เขาจะเป็นคนที่ดูมั่นใจจนเกินไปแบบหลายๆด้านบ้างแต่ว่าความคิดเขาดีมากๆครับ
จริงๆพอเรารู้ว่าเขามีเรื่องเนี้ยเกิดขึ้นเราเป็นห่วงความรู้สึกของเขาไหมคะ
ผมก็เป็นห่วงเขานะบางทีถ้าเกิดว่าแบบมองดูแล้วเขาดูอึดอัดใจผมก็ไม่อยากไปรบเร้าให้เขาเล่าทุกเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างผมก็จะถามว่าเขาเป็นยังไงบ้างผมช่วยอะไรได้บ้างไหมอะไรประมาณนี้ครับผม
แต่คือส่วนตัวก็ได้คุยกันบ้างใช่ไหมครับว่าเรื่องแบบเวลาโดนมีใครโดนบูลลี่ทั้งตัวเราเองและตัวเขา
ใช่ครับ ใช่ใช่ เรา deep talk กันบ่อยมากครับเพราะว่าเรื่องคำพูดเราเพราะว่าผมเองก็ต้องทำงานที่ต้องใช้คำพูด แบบ deep deep ในงานของผมเยอะเหมือนกันผมก็แบบว่าปรึกษาเขาเหมือนกันว่าคำพูดไหนมันดีไหมไม่ดียังไงเราก็ต้องคุยกันครับใช่
แต่ว่าเขาจะโดนหนักโดนหนัก
เขาโดนหนักอยู่แล้วครับเพราะว่าแบบว่าตัวเขาเองแบบ นั่นแหละเขาก็เป็นเป้าที่ใหญ่พอสมควรนะเนาะสำหรับแบบว่าแล้วก็ผมก็ ให้กำลังใจดีกว่าครับผม
แล้วเราจะพาเขาออกมาจะมีวิธีการทำแบบไหนที่แบบว่า
มากกว่าการไปพูดเรื่องนี้เนาะ
ให้เขาเรื่องหยุดหน่อยหยุดหน่อยแล้วดีขึ้นอะไรอย่างนี้
พา พาไปเที่ยวกินขนมหรืออะไร
เออผมหลังจากเนี่ยหลังจากช่วงเนี้ยเขาแบบ ถ่ายงานผมก็ว่าจะพาเขาไปพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาเบียร์เป็นคนชอบทะเลมากช่วงนี้ไม่ได้ไปเที่ยวทะเลเลยอะไรเงี้ย
เรามีมุมมองเรื่องนี้ยังไงบ้างเรื่องการบูลลี่รูปลักษณ์ภายนอกของคนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่านะแบบว่า จริงๆแล้วแบบ มันพูดไปมันก็ทำให้แบบว่าเจ็บช้ำใจกันเปล่าๆอะไรเงี้ยอาจจะแบบว่า แบบระหว่างการบอกกับการแบบมันมีน้ำเสียงที่ต่างกันมันมี meaning ที่ต่างกันเจตนาที่ต่างกันอะไรเงี้ยผมว่า เตือนได้แบบว่ารู้อยากไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า
เพื่อ
ไม่มันก็ไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่ครับ
คือถ้าเรื่องแซวก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าตำหนิก็เรื่องหนึ่งนะ
ใช่เรื่องแซวเรื่องใช่แซวขำๆอาจจะแบบ เราพอจะรู้เจตนาแต่ว่ายิ่งอยู่บนโซเชียลด้วยมันแบบว่าเราไม่รู้ว่าน้ำเสียงเป็นยังไงมันเป็นการแซวหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจจะทำให้เขานอยก็ได้อะไรเงี้ย
แต่ส่วนตัวของเราเองคือมีวิธีการรับมือยังไงถ้าเกิดมีคนมาตำหนิหรือมาบูลลี่แบบนี้
มาบูลลี่มาอะไรเรา
ถ้ามีคนมาบูลลี่ผมผมก็ไม่แคร์ครับผมมั่นใจ เชื่อว่าเบียร์เองก็มั่นใจเหมือนกันมีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก
แต่ก่อนหน้านี้ก็เหมือนมีการ
ใช่ครับปล่อยผ่านไป
ก่อน หน้านี้ก็เหมือนว่าเคยตอบโต้บ้างแต่หลังมาตอบโต้บ้างไหม
บูลลี่เหรอครับ หลังๆผมแบบหลังๆผมใช้เวลากับอินเทอร์เน็ตน้อยลงครับผมรู้สึกว่าผมจะโฟกัสกับความคิดตัวเองที่เป็นออฟไลน์มากกว่าเพื่อที่จะสร้างสรรค์ผลงาน
อันนี้คือวิธีแก้ไขที่เราแบบรู้สึกว่ามัน work สุดแล้วใช่ไหมไม่รับเลยดีกว่า
อันนี้อาจจะ work สำหรับผมแต่อาจจะไม่ work สำหรับคนอื่นก็ได้เพราะว่าถ้าทำแบบนั้นแล้ว งานบนโซเชียลอะไรก็อาจจะแบบว่ามีปัญหาตามมาก็ได้อะไรเงี้ยแต่อันนี้สำหรับผมแล้วกันผมว่าแบบผมก็จะพักโซเชียลลงอะไรเงี้ยไม่ได้ไปฟังความเห็นของคนอื่นมากนะยกเว้นคนที่เรารักหรือแฟนคลับที่ตามไปดูเราอะไรเงี้ย
คือแบบว่าเรื่องคอมเมนต์เนี่ยได้มีการคุยกันไหมว่าเอ้ยถ้าเกิดเราโพสต์อะไรลงไปแล้วแล้วก็ไม่อ่านคอมเมนต์ได้ไหมเพราะว่ามันอาจจะลบ
เหมือนกันครับ
มา
เป็นปกติอยู่แล้วครับเอาจริงผมว่าผมแค่เริ่มคบกันเนี่ยก็มีคอมเมนต์แปลกๆแล้วแหละ
ยังไงก็อ่านนะ
<laughs> แต่ว่าเราก็เลือกที่จะไม่ใส่ใจมันก็ได้หรือว่าเราอ่านไว้แค่แบบเรารู้ว่าเขาคิดยังไงอะไรเงี้ยมันก็เป็นความคิดของเขาเราไม่ต้องควรจะต้องใส่ใจเยอะ
ต้องจิตแข็งเนาะ
ใช่ต้องจิตแข็งเอาจริงผมอยู่ตรงนี้ก็ต้องใช้เวลาในการแบบทำให้แบบพัฒนาความจิตแข็งของตัวเองเหมือนกันใช่เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบเราอะไรเงี้ยครับ
เป็นมุมเซ็กซี่ครับผมเขาบอกว่าของน้องเบียร์เซ็กซี่แล้วเนี่ยอยากเห็นเราเซ็กซี่ด้วย
จริงเหรอครับผมต้องใช้เวลานานเลยเพราะผมต้องกลับมาออกกำลังกายเพราะในบทเนี้ยผมเป็นนักเรียนมัธยมอยู่อะไรเงี้ยถ้าแบบว่าใช่ครับถ้าแบบว่าดูแข็งแรงกว่านี้อาจจะแบบว่าเท่ไปหรือเปล่า
จะมีโอกาสได้เห็นไหมว่าถ้าเกิดรูปคู่ที่แบบว่าดูเป็นเซ็กซี่ทั้งคู่ชุดว่ายน้ำทั้งคู่อะไรอย่างนี้
เห็นว่าจะพาไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ยไง
นะ
เออ
จริงๆมีแล้วครับแต่เดี๋ยว จะมีอีกแน่นอน
รอปล่อยรอปล่อยรอเวลาปล่อย
รอปล่อยรอดูได้ครับผม
อยากเข้มข้นขนาดไหน
ผมว่าผมมันไม่เข้มข้นหรอกแต่เบียร์ไม่น่ารอด <laughs> เขาก็ได้ให้เขาได้ปลดปล่อยไปเที่ยวของเขา
เออ แต่มันคือสไตล์ของเราเนาะแบบนั้น
ใช่ครับ ช่วงนี้เบียร์เขาก็แต่งตัวน่ารักขึ้นนะใส่กางเกงยีนใส่อะไรขึ้นแล้วก็อาจจะเหลือแค่เสื้ออะไรเงี้ย เออจริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยไม่แบบว่าไม่ไปบังคับเขาเลยว่าเขาจะแต่งตัวยังไงก็อาจจะดูแค่ความเท่หรือความแบบชอบของเราแบบแค่ออกความเห็นอะไรกันมากกว่าประมาณนี้
ก็รอติดตามกันต่อไป
ครับผมครับ
ครับ
ได้เห็นบ้างเนาะใส่กางเกงบ็อกเซอร์เดินเท่ๆนะพี่หาด
ครับ
ครับครับครับ
แต่ว่า
นะ ใจเย็นนะ เฟิร์สอยากเห็นใช่ไหมพี่หนุ่มรอดู
ครับกล้องนี้ก่อน
พี่เบิร์ดอยากเห็นก็คือน้องเริ่มงงละ
เอ
ไปละ
อ
ครับครับครับกล้องพี่กล้องพี่
น้องงงละ
รูปแล้วเปลี่ยนแอคด้วย
เฮ้ยจะไปถึงต้องทำกันเหรอ
เราจะมาซ้ำกัน
เพราะอย่างพี่ขอถอยหลังหน่อยลูก
ได้ครับ
โอเคจ้าครับ1 2 3ครับอีกทีหนึ่ง
ครับครับกล้อง
โอเค ย่อเต็มตัวหน่อย
ครับ
จ๋า1 2 3
ค่อนข้างมีที่เกี่ยวกับเป้ครับ
ค่ะ